ดิฉันชื่อสัตชัดวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ย อาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดกระดูกปวดหลังปวดสะโพกมันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่องค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจ